สวัสดีวันนี้ อ่ะผมจะมาเป็น พระพระเจ้าหนึ่งวันอ่ะ ไปดูความ ความเป็นพระเจ้าของผมว่าผมจะทำยังไงเป็นพระเจ้ายังไงแต่ว่า ก่อนที่จะไปดู เรากดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับอ่ะ งั้น เริ่มแม่งเลยแล้วกัน โอเค หาอาวุธก่อน ประเทศไทยอยู่ไหนเนาะอยู่นี่ไงส่งไปกลางสภา สภาบึ้มแน่นอนอืม อ่ะเอ้ยจอเข้าไปเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอสร้างผลงานศิลปะหน่อยละกัน ทุกคนคิดว่าเป็นอะไรคอมเมนต์มานะครับ อืม อืมอเมริกาเหรอยึดยึดยึดบ่อน้ำมันทั่วโลกเหรอเฟี้ยวเหรอเออเฮ้ยถ้าเราผ่าครึ่งโลกเป็นยังไงลองดู เฮ้ย เอ เอ้ย ช้าว่ะแม่ง เออค่อยๆเจาะไป เออ ไม่ไหวแล้ว เริ่มแล้วกูเริ่มอยากเปลี่ยนของแล้วเนี่ย เออ เออ เริ่มไม่ไหวแล้วเนี่ย มันโคตรช้าเลย ดีแล้วเราเป็นพระเจ้าไม่มีใครหยุดกูได้เว้ย โอ้ยเฮ้ยปุ่มปุ่มเอ้ยเปลี่ยนแม่งดีกว่าแม่งไม่ได้ใจเลยนี่ต้องเอาวันนี้นี่ บอกเลย ส่งเข้าไป ตูม โว้ดวงจันทร์เป็นขี้เลย เออนี่นี่เรียงรายกันไปเลยส่งเข้าไปเรียงรายแม่งเลยโอ้โหถ้วยใส่ซีเรียลตอนเช้าเนี่ย <laughs> เอ้ยเอ้ยนี่ไง นี่ส่งเข้าไป โอ้ เออดวงจันทร์มันก็ทำได้เยอะดีเหมือนกันนะเนี่ย ส่งเข้าไป ไปให้หมด ไป เอ้ย โอ้โลกแรงเลย สงสัยต้อง เปลี่ยนละเอาเอาอะไรดี อ่าเลเซอร์ ถ้าเอ้ยยิง Energy Beam ดีกว่า ตีแม่งเลย เอ๊ เราจะจะทำให้มันร้อนขึ้นทำไมว่าทั้งที่แกนโลกแม่งร้อนอยู่แล้ว เออเออช่างแม่งทำทำไป โอ้ เปลี่ยนละ นี่ จ่อเข้าไปเลยพวกโลกมันร้อนเกินไป มันร้อนเกินไปว่ะ เราต้องเพิ่มความเย็นว่ะ อู้โว้ว ก็ ก็เหมือนจะช่วยได้นะ แต่ว่าถ้าเรายิงไปไกลมันก็ไม่ช่วยเนี่ย เออ ตีไป ตีไปเรื่อยๆ ตีไปเรื่อยๆ โอ้ โอ้ ตีไปเรื่อยๆ ตี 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 ตีไปเรื่อยๆ ตี ตีแม่งเข้าไป ตีเข้าไป โอ้ ตี ธาตุไหนแม่งกันหมดวะเนี่ย โอ้โอ้ ยาวๆครับ ยาวๆ ยาวๆครับ น่าจะใช่มั้ง ไหน เออ มันเปลี่ยนด้านทำไม อ๋อ มันจีเลเซอร์แบบนี้นี่เอง โอ้ โคตรเท่เลย เออ เออสายฟ้า เฮ้ย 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 เชี่ยเอาว่ะ เฮ้ย เอาว่ะ เอาว่ะ เฮ้ย เอาว่ะ โคตรเอาว่ะ อู้หู เต็มจอบอกเลย แหลก โว้ว เฮ้ย นี่โลกหรือเศษขี้วะ เรา เราต้องเลือกอาวุธใหม่ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย ยังติดใจกับไอ้สายฟ้านี้อยู่ เออ เราทำไงดี เลือกอันใหม่หรือสายฟ้า เลือกไม่ถูกเลย เป็นพระเจ้าก็อย่างนี้แหละ เอิม เฮ้ย น่า ผม ผมกลับมาแล้ว อ่ะ เฮ้ย อีก ไม่กี่นาที เฮ้ย อันนี้ประเทศไทย เฮ้ย ไม่สะใจว่ะ กูส่งไปกลางสภาอีกรอบดีกว่า อืม เอา ส่งไปกลางสภานี่ ไม่สะใจ ไม่สะใจ รอบแรกแม่งไม่สะใจ นี่นี่ นี่ ทำร้ายแม่งหมดอาเซียนเลย เออ นี่ อืม อืม โลกนี้ ทำอะไรก็ได้เพราะกูเป็นพระเจ้า เป็นแค่วันเดียวนะ อะไรอะหลุมดำอะ โอ้ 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 ว้าว เสกแม่งหลายๆอันเลย อ่า อ่า เออ เฮ้ยเบื่อหลุมดำแล้วเอาอันอื่นดีกว่าเอเลี่ยนเอเลี่ยนบุกโลกเอเลี่ยนบุกโลกไง เอเลี่ยนบุกโลก เอ้าทำไมภาพค้างมาละเอาเอาใหม่แป๊บนึงครับภาพค้างโอเคกลับมาละ เอเลี่ยนบุกโลก นี่นี่เอ้ยอ๋อมันแจเจีย จอเป็นอย่างเงี้ยเออไม่รู้จะเรียกอะไรเอาไปหลายๆอันเลยนี่นี่ เป็นหลายๆอันเอาไปหลายๆอันเอเลี่ยนบุกโลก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  ไปหลายๆอันเลยเอเลี่ยนบุกโลกไง เห็นไหมโลกไงจะแตกแล้วคนบนโลกเขาเต้นหมอลำหน้าฮ้านกันอยู่เนี่ยเห็นแสงบีมดูดิแสงบีมเต็มเลยเขาเต้นหมอลำหน้าฮ้านกัน เพราะว่า ตอนนี้โลกใกล้แตกแล้วเขาเลยเล่นหมอลำหน้าฮ้านกัน โอเคคลิปจะจบแล้วอ่าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ โอ้ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เอกสายต่อ อืมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ นะจ๊ะโอเคขอ ผมแคนการูนขอลาไปก่อน บ๊ายบาย